เรื่องหนึ่งที่เวลาเราเข้าไปขอสินเชื่อนะครับเราก็ต้องคิดอยู่เสมอเลยนะครับแน่นอนนะครับเรามีตัวเลขเงินกู้ในใจกันทุกคนเลยจะเข้าไปกู้ หนึ่งแสน กู้หนึ่งล้านกู้สามล้านนะครับตัวเลขของเงินกู้เนี่ยมันอยู่ในใจเราอยู่แล้วนะครับสองที่เราต้องดูแน่ๆเลยก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมนะถ้าได้ดอกเบี้ยถูกๆเราก็รู้สึกสบายใจพอเราก็แอบรู้สึกว่าดอกเบี้ยเนี่ยคือเงินที่ถูกกินฟรีใช่ไหมเขากินเราฟรีแล้วจริงๆก็ไม่ได้กินฟรีนะเพราะว่าเราเอาเงินเขามาใช้เขาก็เลยคิดค่าใช้เงินของเขานั่นเองนะครับทีนี้คำถามหนึ่งที่นะครับหลายคนน่าจะ เรียกว่าคิดหนักหน่อยก็คือว่าเอ๊ะโอเคเงินกู้ฉันรู้แล้วเท่าไหร่ดอกเบี้ยฉันก็ได้ต่ำๆแล้วแล้วเราควรจะกู้สั้นหรือกู้ยาวดีนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนเอ่อเรียกว่าต้องคิดหรือตัดสินใจนะครับเพราะว่าถ้าเอาข้อมูลที่เห็นกันชัดๆเลยนะครับเวลาเราบอกว่ากู้สั้นดีกว่าถ้ากู้สั้นแน่นอนงวดต่อเดือนก็สูง นะครับพอเราคิดถึงรายได้เราคิดถึงค่าใช้จ่ายอื่นเฮ้ยจะพอไหมวะเริ่มเป็นกังวล แต่ถ้าเราบอกว่ากู้ยาวถูกไหมกู้ยาวก็จะผ่อนต่อเดือนต่ำๆนะเราก็มากังวลอีกโอ้โหผ่อนต่อเดือนต่ำเนี่ยกว่าหนี้จะหมดเราก็ต้องเสียดอกเบี้ยเยอะนะครับข้อมูลหนึ่งที่ต้องรู้ก่อนเลยก็คือถ้าเงินกู้เท่ากันดอกเบี้ยเท่ากันนะครับแน่นอนว่าการกู้สั้นประหยัดดอกเบี้ยมากกว่าการกู้ยาวนะครับแต่การกู้ยาวมีประโยชน์มากกว่าในเรื่องของสภาพคล่องที่ไม่ได้หนักเกินไป ดังนั้นเราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันครับว่าอ่ะถ้าเรากำลังพิจารณาสินเชื่ออยู่ตัวหนึ่งนะครับเข้าใจดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วเราจะผ่อนแบบไหนอย่างไรตัวเลขค่างวดคือตัวเลขที่สำคัญครับว่าเราควรจะเลือกแบบไหน ถ้าเกิดบอกว่าเราเลือกสั้นจนเกินไปนะครับผ่อนสั้นนะฮะแล้วตัวเลขของการผ่อนเนี่ยมันสูงเกินไปมันก็อาจจะกระทบสภาพคล่องตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับแต่ถ้าบอกว่าบางคนบอกว่างั้นผมทำแบบนี้ได้ไหมผมเลือกผ่อนแบบยาวๆก่อนครับโค้ชเสร็จแล้วถ้ามันเป็นสินเชื่อแบบลดต้นลดดอกผมก็โปะมันเพิ่มนะครับแบบนี้ก็แล้วแต่คนอยู่ที่แผนได้ด้วยเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆแล้วกันนะครับเวลากู้ซื้อบ้านเนี่ยนะครับจะมีคนอยู่สองกลุ่มครับนะสมมติบ้านราคาเท่ากันเลยสามล้านดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันคนกลุ่มหนึ่งเขาไม่อยากผ่อนนานเขาไม่อยากเสียดอกเบี้ยเยอะเขาก็ทำสัญญาสิบห้าปี นะครับในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งทำสัญญาสามสิบปี นะครับทั้งสองคนมีสิทธิ์ทำสัญญาได้ทั้งทั้งคู่ถูกไหมเพราะว่ามันผ่อนยาวได้สูงสุด สามสิบถึงสี่สิบ ปีแน่นอนว่าคนที่ผ่อนสิบห้าปีเนี่ยงวดผ่อนก็จะสูงกว่า คนที่ผ่อนสามสิบปีอยู่ประมาณเท่าตัว เนาะอยู่ประมาณเท่าหนึ่งเลยโอเคไหมฮะเห็นคำถามสำคัญถ้าคุณจะเลือกฝั่งนี้ถ้าคุณจะเลือกแบบผ่อนระยะเวลาสั้นๆคุณก็ต้องถามว่าถามตัวเองว่าเราสามารถผ่อนมันไหวได้จริงหรือไม่ไม่ลำบากเกินไปใช่ไหมไม่ได้ทำให้สภาพคล่องสะดุดใช่หรือเปล่าถ้าเราตอบว่าใช่ เราก็เลือกผ่อนสั้นไปเลยครับนะเพราะว่าเราสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้แต่ถ้าทำตัวเลขขึ้นมาปุ๊บโอ้โหโค้ชตึงเลยอาจจะต้องถึงหาอาชีพเสริมนะครับแบบนี้มันก็น่าจะเป็นการดีกว่าที่เราจะเลือกแบบผ่อนยาว นะครับเพื่อให้ผ่อนต่อเดือนต่ำแล้วสภาพคล่องไม่เสียหายแต่ นะครับมันก็ไม่ควรผ่อนยาวกันไปยาวๆอย่างบ้าน สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยโค้ชหนุ่มจะบอกเสมอว่าเราตอนเริ่มต้นให้ทำสัญญา สามสิบสี่สิบ ปีได้แต่เราต้องวางแผนให้มันจบเร็วกว่านั้นนะครับอย่างเคสนี้เราอาจจะทำสามสิบ ปีเพื่อให้ผ่อนน้อยกว่าสักครึ่งหนึ่งเนาะแล้วเราก็อาจจะเติมเองนะครับ สองพัน สามพัน นะครับเท่าที่เราไหวเพื่อให้บ้านหมดหนี้เร็วขึ้นรวมไปถึงทุกๆสามปีสี่ปีห้าปีตามเงื่อนไขไถ่ถอนจำนองเราก็ขอลดดอกเบี้ยควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทางด้านการเงินเนี่ยนะครับหลายๆครั้งมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ชี้ถูกชี้ผิดเป๊ะๆไปเลย แต่มันคือการนำข้อมูลนะครับทางเลือกที่มันเป็นทางเลือกทางการเงินของเราเนี่ยมาเปรียบเทียบกับแผนการเงินของเรานะครับรวมไปถึงทัศนคติแล้วก็มุมมองด้วยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับแผนการเงินอาจจะมองเรื่องสภาพคล่องถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องทัศนคติอย่างเงี้ยนะครับเช่นบางคนไม่ชอบเป็นหนี้นานหรือไม่ชอบจ่ายดอกเบี้ยเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นลองเอาแง่มุมต่างๆมาแล้วก็เลือกแบบที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งสำคัญของการขอสินเชื่อนะครับก็คือกู้เท่าที่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็วางแผนชำระคืนในแบบที่เราไหวแล้วไม่เหนื่อยเกินไปนะครับไม่ว่าจะยังไงถ้ามันเหมาะกับตัวเราทางเลือกนั้นก็ถูกทั้งหมดครับ